อ่านะครับชั่วโมงนี้นะศึกษานะมันมีพัดลมมาตัวหนึ่งนะครับ อ่า อ่าก็ให้เด็กมันแกะไปแล้วนะครับเด็กนักศึกษาเขาแกะไปเลย นะครับแกะแล้วครับปุ๊บนะมาเริ่มแรกเริ่มทีก็บอกว่านะครับเสียบปลั๊กแล้วก็เอ่อ มันไม่หมุน อ่าอ่ะเราลองเสียบปลั๊กดู อ่ากดสวิตช์แล้วมันไม่หมุนนะครับได้แกะมาแล้วนะเสียบปลั๊กกดสวิตช์เบอร์อะไรก็ได้นะมันไม่หมุน อ่าไม่หมุนเลยอ่าจะไปหมุนได้ไงนะครับเพราะว่านะครับมันแกะออกมาเนี่ยอ่าทีนี้ก็คือผ่านการซ่อมมาแล้วเนี่ย อ่าดูเนี่ยอ่าเด็กแกะแล้วนะครับอ่าเนี่ย อ่าเนี่ยตัว ซี อะไรเนี่ยนะก็คือเนี่ยเขา เขาอะไรฮะของคล้องไว้เงี้ย อ่าเนี่ยมัดมัดมัดไว้อย่างงี้เนี่ยอ่าไม่รู้ว่า อ่า ที่มันเสียเนี่ยมาจากสาเหตุอะไร อ่ามาก็มาแค่นี้ อ่าทีนี้นะครับนะเดี๋ยวก็จะให้เด็กเช็คนะครับคือผ่านการสอบมาแล้วอันนี้คือละห้าสิบสิบก็แล้วกันแต่เราจะดูที่ว่านะครับนะ ใบติดก็คือละเราจะจะไปเช็คโทโมฟิลก่อนนะครับโทโมฟิลที่อยู่ในนี้เดี๋ยวจะให้เด็กแกะ อ่าแล้วก็จะเปลี่ยนสีแคปนะฮะ อ่าเชิญนะฮะถอดปลั๊กออกแล้วแกะดูเลยนะครับ อ่านะครับอ่าแกะเลยนะฮะอ่าแกะน็อตในสี่ตัวแล้วนะฮะ อ่าแกะง่ายยังอ่ะ <laughs> มันถอดไปแล้วเปล่า
น่าใช่
อ่าไปดูโทโมฟิลหรือขดลวดไหมก็ไม่รู้นะแต่จะเป็นโทโมฟิลนะครับนะ แต่ลองดูอีกทีนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโทโมฟิลหรือเป็นขดลวดไหม ขดลวดไหมนี่ก็คือละซ่อมมันก็ไปคุมมันเนาะ อ่านะครับทีนี้น็อตสี่ตัวนี้ก็แล้วฮะ อ่าเด็กก็ถอดออกมาแล้วนะครับนี่ถอดมาแล้วอันนี้เราก็ต้องนะฮะอาจจะเอาอ่า ดูขดลวดใช่ไหมก็ต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะ นะตัวนี้ออกมาก่อน อ่าแกะนี่มานะฮะ อ่าแล้วก็ดึงนะครับดึงออกมาเลยเนี่ยนะครับดึงออกมาแล้ว อ่าอ่าตอนนี้ก็ถอดเราจะถอดตัวนี้มา อ่าถอด ถอดทุ่นออกมาเลย อ่าเวลาถอดก็คือแล้วเราถอดนะฮะอ่าอย่างนี้นะครับถอยหลังนะ ออกมาเลยนะปึ๊บอ่า ค่อยๆนะครับระวังขดลวดนะ อันนี้รู้สึกขดลวดยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย นะฮะออกค่อนข้างใหม่อยู่ อ่าแล้วนี่ปุ๊บนะแล้วนี่นะฮะเรามาดูเนี่ย นะฮะสึกไม่สึกดูตรงนี้นะครับเนี่ยยังใช้ได้อยู่เนาะ อ่าแล้วนี่ขดลวดนะฮะนี่ขดลวด อันนี้จะเป็นบูทนะครับ บูทหน้าเนี่ย อ่าเวลาตอกบูทนะครับบูทหน้า อ่าเวลาจะเปลี่ยนบูทนะครับนะเปลี่ยนบูทเทคนิคแต่ละคนนะครับเนี่ยเขาจะใช้นะนะมันจะมีบล็อกของมันเนี่ยบล็อกตัวนี้ฮะตอกทีเดียวปุ๊บนะปุ๊บตอกปึ้งออกมาเนี่ยจะหลุดมาเลยในตรงนี้ จะหลุดออกมาทางแล้วฮะหลุดมาที่นี่เลย อ่าบูทหลังก็เหมือนกัน บูทหลังเนี่ย นะครับแต่บูทหลังไม่ค่อยมีปัญหานะครับอ่าเขาจะมีตัวตอกอยู่นะครับอ่าน็อตตัวนี้เนี่ยให้มันแล้วฮะ ใหญ่อยู่นิดหน่อยนะ อ่า ตอกให้มันคมตรงนี้นะฮะตอกออกมาปุ๊บหรือจะแบบลูกทุ่งก็ได้นะครับแบบลูกทุ่งก็คือนะฮะนะ ลูกทุ่งนะ ลูกทุ่งนี่ก็ใช้แบบนี้เลยนะฮะให้ควงแบนเลย ให้ควงแบนเนี่ยค่อยๆนะฮะตอกตรงนี้เนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยค่อยๆเลาะมา ก็จะหลุดออกมา ไอ้ส่วนนี้นะถ้ามันไม่หลุดมาพร้อมกันนะเราก็ค่อยๆแงะมา อ่าค่อยๆนะใช้มันแงะแล้วก็มาจัดไอ้นี้ใหม่ จัดไอ้ กรอบที่มันใหม่อ่ะอันนี้ อ่ะถอดออกมา กดลวดนะฮะระวังนะ อ่าเดี๋ยวระวังนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูนะฮะเราจะมีโทโมฟิวอยู่นะครับในนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องตัดสาย อ่า ตัดสายรัดตัวนี้นะครับอ่า อ่าตัดสายรัด ปึ๊บอ่า ตัดจะไปตัดกดลวดนะเว้ย
ว่าอาจารย์ผมบิด
เออมือสั่นเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยว ปึ๊บเข้าไปค่อยๆนะฮะประมาณ อ่าแล้วก็จะมาดูนะฮะโทโมฟิว อ่าตรงไหนเอ่ย อ่า ตัดอีกตัวหนึ่ง อ่ะตอนนี้นะครับอ่า อันนี้นะฮะโทโมฟิวตรงนี้นะครับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับรัดไว้ก่อนนะนะฮะเดี๋ยวจะขดลวดจะขาดโทโมฟิวอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะค่อยๆอ่าค่อยๆ เอาไอ้นี่ออกมา อ่าค่อยๆออกมานะครับ อ่ะนะตอนนี้นะฮะโทโมฟิวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะนี่นะฮะ อ่า ลักษณะแบบนี้ อ่าเป็นตัวตรวจจับนะครับอุณหภูมินะครับถ้ามันร้อนนะ ขดลวดมันร้อนมากเกินกว่าอุณหภูมิที่ที่ตัวนี้กำหนดนะครับมันก็จะนะตัวนี้ก็จะขาดเลย นี่นะฮะเราก็จะวัดนะใช้ต้นทาอ่าใช้มิเตอร์นะครับนะใช้มิเตอร์วัดนะตั้ง R R คูณหนึ่งโอห์มก็แล้วกันนะฮะวัดตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะจับที่ไว้ให้นะครับวัดก็คือตัวนี้เลยนะครับตั้ง R คูณหนึ่งโอห์ม ถนัดไหม อ่าจะเห็นมิเตอร์เลยนะฮะ อ่า แตะเข้าไป นะฮะ นี่นะฮะ อ่าไม่ขึ้นเลยนะครับนะจีไป อ่าวัดนี่นะฮะ นี่นะฮะไม่ขึ้นเลยนะครับโทโมฟิวขาด อ่ะนะครับตอนนี้นะฮะอ่าโทโมฟิวตัวนี้มันขาดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโทโมฟิวใหม่นะครับอ่า เป็นโทโมฟิวตัวนี้เอามาดูนะครับอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวกล้องซูมเข้าไป อุณหภูมิตัวนี้มาประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบองศานะฮะเนี่ย นะร้อยสามสิบองศานะฮะ อันนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับนะ เราจะนะฮะเราจะเปลี่ยนบางทีละถ้าเราไปถอดตัวนี้เนี่ยมันก็จะยุ่งยากนะครับเราก็จะจำตรงนี้เลยนะครับจำตรงนี้เลยนะตัวใหม่ที่มานี่นะครับอ่าดูตัวใหม่ที่มานี่ ทีนี้นะครับร้อยสามสิบมันไม่มีนะครับใส่ไปร้อยสามสิบห้าก็พอได้นะครับ อ่ามากกว่านะครับห้าองศา อ่าเดี๋ยวร้อยสามสิบห้านะครับอ่าสองแอมป์ อ่าเดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะฮะใส่แทนตัวนี้เข้าไป ใส่แทนตัวนี้เข้าไปนะครับ นี้อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับนะ อ่าเราไม่ต้องถอดออกหมดนะครับเราตัดตัวนี้เลยนะฮะ อันนี้นะครับนะเราก็จะมาบัดกรีละ อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังกูดิอย่าบังถ่ายเอออย่างนี้ นะครับบัดกรีเข้าไปฟึบนะอ่านี่อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็ตัดนะฮะ นะครับอันนี้อ่ะบัดกรี เออ มองไม่เห็น เออ ติดไหม ติดแล้วอ่าแล้วก็ไอ้นั่นใส่เข้าไป อ่าเอามิเตอร์วัดดูซินะครับอ่าอย่าไปบัดกรีนานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นี่ขาดเลยนะฮะมิเตอร์วัด เดี๋ยวช่องมาหน่อยเป็นยังไง ตัวนี้นะอ่านะครับ เตอร์วัดนะครับอย่าบัง อ่า อ่านี่นะฮะอ่าค้างไว้นะ นี่นะฮะตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับวัดมิเตอร์นะฮะเขียนขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ อ่าลองมาลองดูซิ ตอนนี้นะครับได้ประกอบแล้วนะครับนะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปแล้วนะครับเทอร์โมฟิวส์เนี่ยนี้ ตัดต่อเลยนะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะฮะเปลี่ยนไปแล้วแล้วประกอบ อ่าดีประกอบแล้วนะฮะแล้วใส่แค่สองตัวก่อนเวลาประกอบก็แล้วทีละ ไอ้ตัวนี้เราต้องจับดูแล้วมันหมุนหรือเปล่านะครับไม่หมุนก็ใช้แล้วเคาะเคาะเคาะหน่อยนะให้มันเข้านะให้มันเข้าล็อกมันอ่าตอนนี้นะครับนะเราวิธีการเช็คนะครับเราเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปแล้วนะครับนะเราจะมาเช็คว่าอ่า ขดลวดมันใช้งานได้ไหมนะครับเรายังไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟนะครับเรามาวัดที่นี่ก็ได้นะครับตั้ง R คูณสิบโอห์มนะครับหรือร้อยโอห์มก็ได้นะฮะนะแต่สิบโอห์มดีกว่ามาตรฐานดีนะครับแล้วก็วัดที่ปลายสายนะครับนะมิเตอร์วัดที่ปลายสายนะฮะแล้วเรากดเบอร์ เบอร์หนึ่งนะครับดูค่าความทานนะครับจะแตกต่างกันไป เบอร์หนึ่ง เบอร์สองเนี่ย นะครับ เบอร์สาม ค่าความทานก็จะแตกต่างกันไปอันนี้ก็คือแล้วฮะใช้ได้แล้ว ตอนนี้นะวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับนะ ว่าขดลวด ดีหรือเสียนะตอนนี้นะครับนักศึกษาได้เปลี่ยนนะครับตัวเก็บประจุแล้วนะครับนะของเดิมที่มันมานะฮะมันไม่ได้บัดกรีแล้วก็ค่ามัน สองจุดห้า ไมโครฟาราดสี่ร้อยโวลต์เราก็ไม่รู้ว่านะฮะค่าเดิมๆของจริงเลยมาเลยเท่าไหร่ ของจริงๆมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มันบวมอยู่ อ่ามันไม่น่าจะถึง สองจุดห้า นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ครูก็ใส่นะฮะใส่ไปแค่สองไมโครฟาราดดีกว่า อ่าค่าความจุสองไมโครฟาราดนี่นะฮะ อ่า สองไมโครฟาราดนะ สองจุดห้า มันอาจจะเร็วไปหน่อย หนึ่งจุดห้า มา หนึ่งจุดห้า มันอาจจะนะฮะช้าไปหน่อยก็ได้นะเพราะเราไม่รู้มันเท่าไหร่แน่ อ่า อ่าตอนนี้อ่าก็ ใส่ไปแล้วอ่าเปิดดูเลยนะครับนะเราเปิดดูเลยนะ อ่านี่นะปึ๊บอ่า โอเคนะฮะอ่า อ่าใช้ได้นะตอนนี้ก็คือจับยังยังมีแรงอยู่นะครับ อ่ายังมีแรงหมุนอยู่ อ่าเดี๋ยวให้ประกอบดูอีกทีก็แล้วกันนะฮะลองใส่ใบพัดจะได้ดูว่าลมมันขนาดไหน
เปลืองเวลาชีวิตเลย
อ่าอันนี้นะฮะเราได้นะติดประกอบแล้วนะครับไอ้ตัวนี้มันก็อ่าตัวล็อกตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีด้วยนะมันดึงหลุดดึงหลุดนะเพราะว่า อ่ามัน ไอ้ตัวนี้มันบานแล้วนะก็ใช้เนี่ยวิธีใช้เราก็ใช้สายโทรศัพท์หรือรูดก็ได้นะฮะมัดมัดตรงนี้มาให้มันสนิทอย่างนี้ อ่า ก็กดลงได้นะครับสายไปแล้วฮะ อ่า อ่าลองดูที่แน่นเปล่าไม่รู้อ่าอ่าลองเปิดดูก่อนนะฮะ อ่านะตอนนี้เปิดดูนะครับในนี้ที่เราเปลี่ยน C cap ไปสองไมโครฟาราดนะเนี่ยอ่าระดับระดับลมก็โอเคนะ อ่า เอาเบอร์สอง อ่าใช้ได้นะฮะอ่ายี่ห้อฟาร์เบอรี่ เบอร์สามนะครับ นะของเก่าไม่แน่ใจมันเท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดห้า หรือ สองจุดห้า ก็ไม่รู้นะเราก็ใส่ครึ่งนึงก่อนละสองก่อน อ่านี่ก็กดล็อกนะอย่าเพิ่งอ่าเนี่ยกดล็อกได้แล้วนะเมื่อกี้นะครับอ่าเมื่อกี้แล้วฮะ กดมานั้นไม่ได้เลยนะครับมันหลุดออกมาเลยเนี่ยอ่าสามารถกดล็อกของอะไรละเราก็เอาลวดรัดๆหน่อยนึงนะครับรัดตรงโคนนะฮะ อ่า อ่า อ่านะครับ อ่า นะล็อกนี่ได้ละนะ พัดลมเครื่องนี้นะครับก็เอ่อเอาไว้แค่นี้นะครับนะการเสียของมันก็คือหนึ่ง โทรโมฟิวส์ สองตัวเก็บประจุนะครับสามแล้วก็มาแก้จุดนี้อีกจุดหนึ่ง วันนี้นักเรียนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอ่าแค่นี้นะครับสวัสดีครับ